สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมนะครับมาอยู่ในงาน Shanghai Auto Show นั่นเองนะครับซึ่งงาน Shanghai Auto Show นั้นเรียกว่าเป็นงานแสดงรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าจีนเป็นประเทศใหญ่เนาะแล้วก็ทุกวันนี้นะครับแบรนด์รถยนต์ในประเทศจีนเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบรนด์รถยนต์จีนนะยังมีแบรนด์รถยนต์อื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมพร้อมๆกันเลยครับว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะเก็บเฉพาะไฮไลท์นะที่สำคัญนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับไปพร้อมไหม ไปชมกันเลยครับขายในบ้านเราแล้วนั่นก็คือ Atto 3 นั่นเองครับที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ใช้ชื่อว่า Yuan Plus นั่นเองนะครับ Yuan Plus ก็จะเป็นรถในสไตล์ของรถอเนกประสงค์นะครับขนาดกำลังใช้งานนะครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กไปรายละเอียดจริงๆก็มีความแตกต่างจากบ้านเรานิดนึงนะครับอย่างแรกเลยคุณจะเห็นว่า อ้าว ตรามันไม่ใช่ BYD แบบบ้านเราใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าในจีนเนี่ยเขาจะใช้เป็นอักษรจีนแบบนี้นะครับ detail อื่นๆนั้นก็จะคล้ายๆกับบ้านเราอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ชุดล้อนะครับบ้านเราเนี่ยเป็นยางยี่ห้อ Atlas นะครับรุ่น Batman แต่ที่เนี่ยเขาให้ยางดีนะเขาให้ยาง Continental เลยนะแล้วก็เป็นรุ่น Ultra Contact UC6 เป็นยางที่ค่อนข้างดีเลยอ่ะเราพูดตรงๆนะครับช่องชาร์จนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ว่าที่จีนนะครับเขาก็จะมีความแปลกบ้านเรานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะมี2หัวนะครับหัวชาร์จจะไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราจะเป็น CCS ใช่ไหม ที่นี่นะครับก็จะเป็นอันเนี้ยหัว AC นะครับ AC ก็ จริงๆแอบคล้ายไทย2แต่เล็กกว่าเห็นไหม นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นหัวแบบ เอาตรงๆผมรู้สึกว่ามันเหมือน CHAdeMO แต่ว่ามันไม่เหมือนซะทีเดียวเห็นไหม นะก็ เป็นอะไรที่แตกต่างจากบ้านเรานิดนึงนะครับ ในส่วนของ detail ตัวรถนะครับในภาพรวมนั้นถ้าพูดแล้วก็ จะคล้ายๆกับเดิมนะครับเพราะว่า มันก็คือโครงสร้างเดียวกันนะครับ Yuan Plus กับ Atto 3 นะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดภายในดูบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับขอแจ้งก่อนว่าประเทศจีนนั้นเป็นประเทศที่ใช้รถแบบพวงมาลัยซ้ายนะครับ ชุดจองานออกแบบงานตกแต่ง เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับภายในสีน้ำเงินขาวนะครับ งานออกแบบแบบ muscle นะครับแล้วก็บาเบล นะครับมีมือจับเปิดประตู นะครับเหมือนกันตรงนี้นะครับแน่นอนขาดไม่ได้ครับกับอาคูเลเล่ นะแล้วก็ ด้านฝั่งคนนั้นเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แต่ที่ต่างจากบ้านเราคือเบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันจะได้ในส่วนของ ISOFIX นะครับคือติดตั้งเบาะเด็กได้ที่ตอนหน้า รุ่นที่ขายในจีนจะไม่มีนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเรียกว่ามีพื้นที่ในการโดยสารพอสมควรนะครับ งานออกแบบตกแต่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ รายละเอียดจริงๆ ผมว่าไม่ได้ต่างจากที่เราคิดสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ารวมๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันออปชันบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับนั้นนะครับในภาพรวมของเจ้า Yuan Plus ก็คือเหมือน Atto 3 มีบางออปชันที่แตกต่างไปปลั๊กแตกต่าง กระจังหน้าแตกต่างยางที่แตกต่างนะครับ นี่ก็คือข้อที่ดีกว่าของ เจ้า Yuan Plus นั่นเองนะอ่ะเราไปดูคันอื่นต่อครับ ในส่วนของอีกรุ่นนะครับที่ขายในบ้านเรานะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดรับจองไปเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือ เจ้าDolphin นั่นเอง Dolphin นะครับก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับเรียกว่าเป็น city car นั่นเองนะครับสำหรับใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ก็จะมีขนาดกระทัดรัดนะครับ เน้นการโดยสาร 2 คนนะครับ แต่ก็โดยสารได้สูงสุด 5 คนด้วยกัน นะครับที่ขายในบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นรุ่นขนาด 94 แรงม้านะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ ในจีนเนี่ยนะครับก็จะมีรุ่นนะครับที่เรียกว่ามีกำลังมากกว่าด้วยนะครับ ก็เป็นจุดเด่นที่ดีคือสำหรับใครที่ต้องการความสปอร์ตนิดนึงนะครับ ก็ จะสามารถเลือกซื้อตัว top end ของเจ้า BYD Dolphin ได้นะครับ แต่ขายเฉพาะในจีนนะครับ เรามาดูตัวรถคร่าวๆครับ ตัวรถคันนี้นะก็จะน่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ยางเนี่ยก็จะเป็นยางยี่ห้อจีนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถราคาถูกนะครับ ยางยี่ห้อชาวยางนะครับ จุดเด่นของ Dolphin นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของนี่เลยนะครับ กระจกนะครับ ซึ่งก็จะมีกระจกหูช้างขนาดใหญ่นะครับทำให้คุณมีทัศนวิสัยเวลามองแบบในมุมอับสายตาได้ดีนะครับ เบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะนั่ง gaming seat เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยจะไม่เท่ากับ Atto 3นะครับ อันนี้เป็นเบาะสีเบจนะครับ ไม่แน่ใจว่าในของกล้องจะเห็นหรือเปล่านะเป็นเบาะสีเบจนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำนะครับขลิบด้วยสีกาแฟนะครับ ขนาดพวงมาลัยเท่า Atto 3นะครับ หน้าจอ Atto 3นะครับ แล้วก็ อันนึงที่ผมชอบมากก็คือ นี่นะครับ ในส่วนของตัวชุดเกียร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหมุนๆนะครับ แล้วก็เป็นสีเงินเงินหน่อยนะครับ มีการตกแต่งสีเงินด้วยนะครับโดยสารตอนหลังนะ จริงๆ เจ้าจอนรีวิวไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวที่จอนขับก็คือตัวนี้แหละเดียวกันนะครับ ก็คือ เป็นหนังเจาะรูนะครับ มีที่เท้าแขนนะครับ แล้วก็พื้นที่โดยสารคุณดูสิค่อนข้างมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งความมีขนาดใหญ่ของมันเนี่ยแหละนะครับทำให้ มันดูค่อนข้างกว้าง จริงๆ ผมแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างคล้ายแจ๊สที่เป็นไฟฟ้านะครับ ครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยด้วยการที่เขา ออกแบบมาให้มีระยะฐานล้อที่ห่างจากปลายกันชนน้อยนะครับทำให้มันเลยดูเล็กปุกปิกไปนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคแหละ ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นน้องเล็กใหม่ล่าสุดนะครับเมื่อกี้เราพาดู Dolphin แล้วใช่ไหมคันนี้นะครับเขาเรียกว่า Seagull นั่นเองครับ Seagull ก็คือนกนางนวลนั่นเองนะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่สุดนะครับที่ BYD ทำออกมานะครับตัวรถเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใช้แพลตฟอร์มนะครับ เดียวกับทางของAtto 3นะครับก็คือ e-platform 3นะครับแล้วก็ทำให้มันมีขนาดเล็กมากที่สุดนะครับขนาดของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.8 เมตร โดยประมาณนะครับเบื้องต้นนะครับรถคันนี้นะครับจะมีกำลังขับอยู่ 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่น 74 แรงม้านะครับแล้วก็มีรุ่น 100 แรงม้านะครับสำหรับ การขับขี่นะครับโดยที่ตัวรถนั้นนะครับก็จะมีแบตเตอรี่คือ 30 กิโลวัตต์ก็เอาจริงๆผมว่ามันจะคล้ายๆกับ Brio นะซึ่งบ้านเราอาจจะคุ้นเคยกับ Brio นะครับ Seagull นะครับผมว่ามันก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกนะครับราคาเขาบอกยังก็ยังไม่ได้บอกนะแต่ว่า ก็จะจำหน่ายในจีนเร็วๆนี้นะครับส่วนบ้านเราอาจจะอดใจรอไปก่อนนะครับของบูธ BYD นะครับปีนี้มี 2 คันนะครับคันแรกก็คือนี่เลยที่อยู่ข้างหลังผมนะครับคือ Song L นั่นเองนะครับ Song L เนี่ยก็จะเป็นรถลักษณะอเนกประสงค์แฮชแบ็กนะครับซึ่งเน้นสำหรับทำตลาดสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับเบื้องต้นยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นทรงลักษณะของ รถแฮชแบ็กนะครับสำหรับตลาดที่ต้องการรถอเนกประสงค์แฮชแบ็กสปอร์ตสปอร์ตเน้นใช้ในเมืองไม่ได้เน้นลุยมากครับอันนี้ก็จะเป็น Song L นะครับก็เบื้องต้นเดาว่านะครับเดาว่าจากที่เราเห็นตัวรถเนี่ยน่าจะเป็นรถยนต์แบบ DMI นะครับ DMI ก็คือระบบ Dual Mode Intelligence นะครับซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันแต่ยังใช้เครื่องยนต์ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นลักษณะของไฮบริดนะครับเป็นลักษณะของไฮบริดอันนี้เราตอบเลยแต่ว่าจะขายในไทยไหมคิดว่ายังนะครับแต่ว่า DMI มีโอกาสจะเข้ามาขายในไทยนะครับแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนเอาละครับอีกคันนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับนั่นก็คือคันนี้เลยนะครับที่เรียกว่าจูเจียนนั่นเองครับจูเจียนนะครับหรือผู้ทำลายล้างในภาษาจีนถ้าดูดีๆเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรถ ผมว่ามันไม่ใช่ B segment แล้วแหละนะน่าจะเรียกว่าเป็นขนาด C บวกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าอยู่ภายใต้แบรนด์ BYD นะครับเด่นตัวรถนะครับอย่างแรกก็คือการให้ล้อและยางที่มีขนาด ใหญ่นะครับที่เห็นนี่คือขนาด 19 นิ้วนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของการซ่อนมือจับนะครับแล้วก็ยังมีทรงนะครับลักษณะของความเป็นท้ายลาดมาให้นะครับก็อันนี้เป็นจุดเด่นๆอันหนึ่งนะครับ